กลับมาช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมมาดูเรื่องความคืบหน้าโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 7 สายกรุงเทพมหานครบ้านฉางนะคะ ตอนนี้เขาเปิดคัดเลือกเอกชนที่จะมาร่วมลงทุนที่พักริมทาง แนวทางการคัดเลือกเป็นยังไงที่พักริมทางนี้สำคัญมากนะคะ
อืม
ที่จะช่วยดูแลเรื่องของความสะดวกสบายและความปลอดภัยให้กับผู้ใช้ทางนะคะ
ใช่ปลอดภัย
เราจะไปสอบถามความคืบหน้าโครงการนี้ค่ะกับท่านปิยพงศ์จิวัฒนกุลไพศาลรองอธิบดีกรมทางหลวงฝ่ายวิชาการนะคะ สวัสดีค่ะท่านรองปิยพงศ์คะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับท่านรองครับคือทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข7สายกรุงเทพบ้านฉางเนี่ยถือว่าเป็นเส้นทางที่มีจุดพักรถริมทางเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
อืม
ปัจจุบันนะครับมีจุดพักรถริมทางนี้มีทั้งหมดกี่ประเภทล่ะฮะ
ครับปัจจุบันนะครับบนทางพิเศษหมายเลข7หรือมอเตอร์เวย์นะครับหมายเลข7นะครับมีที่พักริมทางเนี่ยเปิดให้บริการอยู่3แห่งนะครับ
อืม
ครับ
แห่งแรกเนี่ยก็จุดพักรถ ลาดกระบังนะครับบริเวณหลักกิโลเมตรที่21นะครับ จุดที่2เป็นสถานที่บริการทางหลวงนะครับก็คือขนาดพื้นที่ก็จะใหญ่ขึ้นมามีสิ่งอำนวยความสะดวกอยู่หลายอย่างที่ใช้บริการกันอยู่นะครับตรงบางปะกงนะครับหลักกิโลเมตรที่49นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เพิ่งเปิดให้บริการได้ประมาณสัก
ค่ะ
2-3 ปีนะครับก็คือจุดพักรถหนองรีนะครับอยู่ที่หลักกิโลเมตรที่72นะครับ
อืม
โดยจะมีแห่งหนึ่งที่ปัจจุบันอยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับจะเป็นจุดพักรถมาบประชันนะครับอยู่บริเวณหลักกิโลเมตรที่119คาดว่าในช่วงปีหน้า สิ่งความสะดวกพื้นฐานเนี่ยน่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จแล้วก็เปิดให้บริการในปี67ครับ
ค่ะ
อืม
จะเห็นว่า 3 จุดนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ คืออย่างของลาดกระบังกับหนองรีเนี่ยเราเรียกว่าเป็นเหมือนกับเป็น rest stop เป็นจุดพักรถ แต่พอบางปะกงที่เมื่อกี้ท่านรองบอกว่ามันจะใหญ่หน่อย อันนี้มันคือกลายเป็น
เออ
service area เลย
ใช่ครับใช่ครับก็คือบริเวณลาดกระบังกับบาง ลาดกระบังกับหนองรีเนี่ยจะเป็นขนาดเล็กซึ่งกรมทางหลวงเนี่ย
หนองรี อ๋อ
เราเรียกว่าจุดพักรถหรือ rest stop นะครับ
ครับ
อืม
โดยก็ ขนาดพื้นที่ก็จะไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ว่าถ้าเป็นขนาดที่เป็นขนาดใหญ่ขึ้นมา
อืม
นิดหนึ่งนะครับก็จะเป็นขนาดกลางก็คือสถานที่บริการทางหลวงหรือ
อืม
Service Area
อ๋
ตรง
อืม
อ
บางปะกงครับอันนี้ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆครบครันนะครับทั้งเรื่องที่จอดรถเรื่องห้องน้ำเรื่อง
อืม อืม
ร้านจำหน่ายสินค้าบริการจำหน่ายเครื่องดื่มต่างๆรวมถึงสถานีบริการน้ำมันด้วยครับ
อ๋อก็จะใหญ่ขึ้นสิ่งอำนวยความสะดวกมากยิ่งขึ้นเห็นบอกว่าตอนนี้เองกรมทางหลวงกำลังที่จะมีการคัดเลือกเอกชนในการร่วมลงทุนด้วยถูกไหมฮะรายละเอียดตรงนี้เป็นยังไงฮะ
อ๋อนะ เออ ใช่ อืม
ใช่ครับ ปัจจุบันเนี่ยบนมอเตอร์เวย์หมายเลข7เนี่ยกรมทางหลวงเราได้ประกาศเชิญชวนให้เอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการลงทุนเพื่อพัฒนาและก็บริหารจัดการ ที่พักริมทางเพิ่มเติมอีก2แห่งนะครับ
อืม
ครับ
แห่งแรกก็คือจะเป็นที่พักริมทางขนาดใหญ่นะครับซึ่งเราเรียกว่า
อืม
Service Center ก็คือศูนย์บริการทางหลวง ที่บริเวณศรีราชานะครับกิโลเมตรที่
อืม
93 นะครับพื้นที่ทั้งสองข้างก็ค่อนข้างจะมากพอสมควรนะครับข้างประมาณ 59 ไร่นะครับบริเวณหลักกิโลเมตรที่ 93 นะครับอีกแห่งหนึ่งก็จะเป็นที่พักริมทางขนาดกลางนะครับ
อืม
แถวบางละมุงเป็นสถานที่บริการทางหลวงบางละมุงบริเวณหลักกิโลเมตรที่ 137 นะครับซึ่งอยู่ในช่วงมอเตอร์เวย์หมายเลข
ค่ะ
7 ที่เพิ่งเปิดให้บริการไปก็คือช่วงพัทยาไปมาบตาพุดนะครับ
อืม
ซึ่งทั้งสอง
อืม
โครงการเนี่ยปัจจุบันก็อยู่ระหว่างการคัดเลือกเอกชนมาร่วมลงทุนแล้วก็ในการพัฒนาแล้วก็บริหารจัดการที่พักริมทางเพื่ออำนวยความสะดวกแล้วก็ให้ความปลอดภัยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆให้แก่ประชาชนผู้ใช้ทางครับ
ค่ะ ค่ะเมื่อสักครู่ท่านรองบอกว่าอันเนี้ยเป็นที่พักขนาดใหญ่คือเรียกว่าเป็น Service Center แสดงมันใหญ่กว่า Service Area อีกเหรอคะ
ใช่ครับเรถ้าเป็น Service Center เนี่ยขนาดก็จะใหญ่กว่า Service Area ครับใช่ครับ
อ้อ
อืม
จะมีอะไรเพิ่มเติมคะนอกจากคือพื้นที่กว้างขึ้นและสิ่งอำนวยความสะดวกก็เพิ่มมากขึ้นด้วยอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ครับ ครับคือหลักๆแล้วสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นตามขนาดของพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นความหลากหลายความครบครันของ
อืม
สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นกว่าขนาดกลางครับ
อา
อืมทีนี้ครับพอหลังจากที่มีการเริ่มคัดเลือกจะมีหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกยังไงบ้างล่ะฮะ
อืม อืม
ครับสำหรับการคัดเลือกเอกชนนะครับเราก็กำหนดให้ผู้ที่สนใจนะครับมา ซื้อเอกสารการร่วมลงทุนซึ่งเราได้เปิดจำหน่ายเอกสารการร่วมลงทุนแล้วเมื่อตั้งแต่เมื่อวันพุธในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับคือตั้งแต่วันที่ 23 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับซึ่งก็จะจำหน่ายเอกสารการร่วมลงทุนเนี่ยประมาณ1เดือนจนถึงช่วงปลายเดือนกันยายนในวันที่ 22 นะครับจากนั้นก็เปิดโอกาสให้ได้มีเวลาเตรียมข้อเสนอนะครับแล้วก็เปิดรับข้อเสนอของเอกชนเนี่ยในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ
อืม
อืม
ครับ
โดยหลักเกณฑ์ในการพิจารณานะครับเราก็กำหนดให้เอกชนเนี่ยยื่นข้อเสนอออกมาแบ่งเป็น4ซองด้วยกันนะครับซองแรกก็จะเป็นซองไม่ปิดผนึกก็จะเป็นการตรวจสอบเอกสารทั่วๆไปนะครับส่วนอีก3ซองเนี่ยจะเป็นซองที่ปิดผนึกนะครับตั้งแต่ซองแรกเป็นซองทางด้านคุณสมบัตินะครับซึ่งกรมทางหลวงเราก็จะพิจารณาคุณสมบัติของผู้ยื่นข้อเสนอก่อนว่าเป็นไปตามที่กำหนดไว้ทั้งผลงานทั้งประสบการณ์ต่างๆนะครับเมื่อผ่านการประเมินซองที่1แล้วนะครับก็จะเป็นการประเมินข้อเสนอในซองที่2ซึ่งก็เป็นข้อเสนอทางด้านเทคนิคในส่วนนี้จะเป็นการประเมินแบบให้คะแนนนะครับโดย
อืม
อืม
จะพิจารณาถึงศักยภาพของผู้ยื่นข้อเสนอนะครับรวมถึงแนวทางในการลงทุนออกแบบก่อสร้างการให้บริการดำเนินการและรักษาโครงการด้วยนะครับ ซึ่งเมื่อผู้ยื่นข้อเสนอเนี่ยผ่านการประเมินในซองที่2ก็คือซองด้านเทคนิคแล้วนะครับคณะกรรมการก็จะพิจารณาในซองที่3ต่อไปซึ่งจะเป็นซองที่ให้ผู้ยื่นข้อเสนอเนี่ยเสนอในส่วนของค่าตอบแทนนะครับที่จะจ่ายให้กับภาครัฐนะครับซึ่งผู้ที่เสนอค่าตอบแทนสูงสุดเนี่ยก็จะได้รับการจัดลำดับเป็นผู้ได้รับการคัดเลือกและก็เจรจาต่อไปครับ
อืมนะคะนะอยากให้ท่านรองเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งว่าตัวที่พักริมทางเนี่ยนะคะมันจะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้รถใช้ทางเนี่ยในแง่ไหนยังไงบ้างคะ
อืม
ครับอย่างเวลาเราเดินทางบนทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองนะครับ เนื่องจากลักษณะของทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองเองเนี่ยเป็นทางที่ควบคุมการเข้าออกนะครับแล้วก็เราก็ไม่ได้อนุญาตให้มีการเชื่อมทาง
อืม
แบบปกติเหมือนทางหลวงแผ่นดินทั่วๆไปนะครับดังนั้นที่พักริมทางเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกที่เป็นมาตรฐานสากลอันหนึ่งนะครับเพื่อให้ผู้ใช้บริการเนี่ยบนทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองเนี่ยสามารถใช้พื้นที่ที่พักริมทางเนี่ยเป็นจุดแวะพักนะครับ
อืม อา
อืม
ในการพักผ่อนอิริยาบถจากการเดินทางนะครับ
ค่ะ
สามารถทำธุระส่วนตัวได้นะครับแวะเข้าห้องน้ำต่างๆนะครับรวมถึงหากมีภารกิจจะต้องทำอะไรที่จำเป็นจะต้องมีการจอดรถหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถมีจุดที่สามารถจอดแล้วก็แวะพักได้อย่างปลอดภัยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
รวมไปถึงยังช่วยลดอุบัติเหตุด้วยนะครับเนื่องจากการเดินทางระยะไกลๆเนี่ยกรมทางหลวงเราก็คำนึงถึงหลักการเรื่องความปลอดภัยนะครับการที่มีจุดแวะพักต่างๆก็ช่วยทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยสามารถแวะพักผ่อนจากความเหนื่อยล้าต่างๆนะครับซึ่งจะช่วยลดอุบัติเหตุในเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากฟาทีกนะครับความเหนื่อยล้าหรือการหลับในได้นะครับ
เออ อืม อืม
อืม
ค่ะ
ซึ่งทำให้ผู้ใช้ทางเนี่ยก็ได้รับความปลอดภัยด้วยนะครับรวมถึงในบางโอกาสเนี่ยบางครั้งเมื่อมีเหตุจำเป็นจริงๆหากไม่มีจุดที่สามารถจอดแวะพักหรือทำธุระในต่างๆได้ผู้ใช้บางท่านถึงขนาดต้องวิ่งออกไปข้างนอกระบบก่อนเพื่อไปทำธุระแล้วก็วิ่งกลับมาอีกทีหนึ่งซึ่งก็เป็นการเสียเวลาในการเดินทางนะครับดังนั้นที่พักริมทางก็จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับ
โอ้โฮ เออๆ ค่ะ
ผู้ที่ใช้บริการทางพิเศษระหว่างเมืองได้อย่างดีครับ
อ๋อ ค่ะซึ่งอันเนี้ยได้ประโยชน์ทั้งคนที่เป็นรถยนต์ส่วนบุคคลไปจนถึงรถขนาดใหญ่ที่เป็นรถขนส่งสินค้าด้วยใช่ไหมคะ
อืม
ถูกต้องครับเนื่องจากบริเวณที่พักริมทางเนี่ยเรากำหนดให้
อืม ค่ะ
จะต้องให้บริการผู้ใช้ ทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองทุกประเภทนะครับรถทุกขนาดรถทุกประเภทที่ใช้บนมอเตอร์เวย์ได้เนี่ย
อืม น่ะ
อืม
สามารถเข้าไปจอดนะครับมีพื้นที่จอดรถโดยเฉพาะและก็สามารถใช้บริการได้นะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ตอนนี้เทรนด์ในเรื่องของรถไฟฟ้าเนี่ยเริ่มเข้ามามีบทบาทแล้ว
ค่ะอา
อา
ก็เริ่มมีความได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นนะครับกรมทางหลวงเราก็กำหนดว่าที่พักริมทางที่อยู่ระหว่างการประมูลทั้งสองโครงการเนี่ยเรากำหนดให้มีการก่อสร้างสถานีอัดประจุไฟฟ้าหรือ EV Charging Station ด้วยนะครับ ซึ่งเราคาดว่าจะเป็นจุด สถานีบริการอัดประจุไฟฟ้าจุดหนึ่งที่มีขนาดใหญ่เป็นลำดับต้นๆของประเทศที่น่าจะเกิดขึ้นก่อนในประเทศไทยครับ
อืม
ครับผมและสุดท้ายนี้ครับมีอะไรอยากฝากถึงประชาชนบ้างไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับในส่วนของ กรมทางหลวงนะครับตอนนี้เราก็อยู่ระหว่างการประมูล คัดเลือกเอกชนนะครับเมื่อเริ่มดำเนินการก่อสร้างแล้วเนี่ยเราก็จะดูแลเรื่องของมาตรการความปลอดภัยในเรื่องของการจัดการจราจรให้มีผลกระทบต่อประชาชนน้อยที่สุดนะครับซึ่งหลักๆแล้วโครงการเนี่ยจะเป็นการก่อสร้างนอกพื้นที่จราจรเป็นหลักนะครับดังนั้นประเด็นเรื่องการจราจรเนี่ยก็อาจจะไม่มีผลกระทบมากนักอาจจะมีเฉพาะบริเวณทางเข้าออกต่างๆซึ่งกรมทางหลวงเราก็จะดูแลอย่างดีที่สุดนะครับเพื่อเร่งรัดในการก่อสร้าง
อืม
ที่พักริมทางทั้งสองแห่งทั้งศูนย์บริการทางหลวงศรีราชาและก็สถานที่บริการทางหลวงบางละมุงให้แล้วเสร็จโดยเร็วนะครับเพื่อยกระดับคุณภาพการให้บริการของที่พักริมทางสู่มาตรฐานสากลต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะท่านรองคะขอบพระคุณนะคะ
ครับผมยินดีครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ชัดเจน
ครับ
ชัดเจนนะคะนะหลังจากที่สร้างแล้วเสร็จเนี่ยประโยชน์เกิดขึ้นมากทีเดียวกับรถทุกประเภทด้วย
ใช่ ถูกต้องแล้วนะฮะ